อ่อมหนู อ่อมหนู ใส่ผักไซพี่น้องเอ้ย มาเด้อ นี่คือหนูนา อ่อมใส่ผักไซ ขมอำลำ สบายดีพี่น้อง อยู่กับช่องกินเที่ยวไปกับสาวลาว กินง่ายอยู่ง่ายตามสไตล์สาวลาว มา เมนูที่บ่ค่อยมีดุ โดนๆ เทื่อหนึ่ง เมนูหยังล่ะสาวเพียว หนู หนูแห้ง หนูนาเด้อพี่น้อง อันเอื้อยลาวเกี่ยวข้าวดอ เขาเจ้าละดักใส่อันกระแตบหรือกับหั้นนะพี่น้อง ได้ ลาวเอามาให้สองตัวเนี่ย เฮ็ดแห้งเรียบร้อย ลาวย่างไฟแหละ ย่างข่าย่างหยังมา ลมควัน หนูย่างแห้งเลย สาวเพียวก็สิมาอ่อมพี่น้องนี่ อ่อมใส่ผักไซ มันมีหน่อสานหรือว่าอันหวายก็ได้นะพี่น้องเนาะ มันจะขมแซ่บใส่หนู นี่แหละหนูนาแท้ 100% เด้อนี่ เบิ่งก็ฮู้เนาะ มันจะโตน้อยๆ บ่ใหญ่ปานใดหนูนา มันก็บ่คือหนูเลี้ยง หนูเลี้ยงโตใหญ่นะโพด ย้านบ่กล้ากินเนาะ อันนี้หั่นน่ะ ถ้าว่าแห้งแล้วเราจะบ่ได้คั่วก่อนนะ ถ้าว่าหนูสดเราจะไปคั่วเพื่อลดกลิ่นคาวกลิ่นสาบเพิ่นเนาะ ถ้าแห้งแล้วเราก็จะตั้งน้ำแล้วก็ฟดแล้วก็เอาลงได้เลย อันถ้าเพียบว่าหนูแห้งนะมันจะกลิ่นอันบ่ค่อยแฮงเท่าหนูสด มา บัดนี้เราก็จะมาตำเครื่องก่อน เดี๋ยวเนาะ ลืมค้างหม้อ มา ค้างหม้อก่อน อันนี้หัวสิงไค เดี๋ยวเราสิตำหอมแดงหมากพริกก่อน ตำพริกกับหอมแดงก่อน มาพี่น้อง ใส่หัวสิงไค ใส่เครื่องแกง อากาศครึ้มเด้ เดี๋ยวนี้ก็ได้ ฝนตกรินพี่น้อง แดดอยู่ดีๆ ครึ้มมา เฮาก็จะปรุงเครื่องไว้ก่อน เดี๋ยวไปสับหนูมาใส่ แป้งนัว รสดีข้อยก็ได้ ไปจกเอา ปลาแดก เบิดซะ <laughs> ใส่แต่ปลาแดกเด้อ บ่ได้ใส่เกลือ บ่ได้ใส่น้ำปลา เพราะว่าเฮาใส่อย่างเดียวก็พอ ใส่หลายอย่างมันสิเค็ม ปลาแดกนี่ก็บ่ได้ว่าใส่สิเค็มปานนั้นดอกเนาะ มันเป็นปลาแดกสุก มันปรุงสุกที่เขาปรุงน้ำตาลชูรสอยู่ในนี่อยู่แล้ว มันบ่แม่นปลาแดกดิบ อันนั้นเค็มแท้ปลาแดกดิบ เดี๋ยวเฮาไปสับหนูมาใส่ ถ้าน้ำฟด มาพี่น้อง ฟักเป็นตอนเนาะ กระฮอกเด้เนาะ <laughs> อ่อมกระฮอกแฮงแซ่บ อ่อมกระฮอกดอนคืออันผาแดกนางไอ่ได้ <laughs> กินซี้นกระฮอกดอน มันเท่านั้นเด้อพี่น้อง หนูนี่ มันๆ อันนี่ย่างเอ็ดแห้งก็ยังมีมันออกมาอยู่ เป็นตาแซ่บอยู่ดิ กินนี่แหละ เกี่ยวข้าวนี่แหละมันจั่งแซ่บ หนูนะ กินยามฝนนะมันบ่ค่อยแซ่บ มันคาว มันบ่มันพี่น้อง ยามฝน อันนี้ก็ยามฝนหั้นแหละ แต่ว่ามันปลายฝนแล้ว มันก็สิเป็นเข้าอันช่วงฤดูหนาว แล้วก็การเก็บเกี่ยวข้าวนะพี่น้อง มันจะเริ่มมันแล้วหนู หนูปลาเนาะ พวกสัตว์หลายๆ อย่าง มันก็จะแซ่บเลย ฮอดยามมันกินข้าวเนาะ มันกินข้าวแล้วมันกินพวกเครื่องปลูก พวกมัน พวกถั่วนะ มันจะแซ่บ สิเฮ็ดเบิดเลยเด้อสองโต มันมีโตน้อยกับโตอันปานกลาง เพราะว่าจ่งไว้กับกระเทิน มาพี่น้อง น้ำฟดแล้วใส่หนูเนาะ นี่หนูแห้งเฮาจะบ่ได้คั่วเด้อ ถ้าหนูสดจั่งคั่ว เพราะว่ามันแห้งแล้ว เอาบัดนี้ เดี๋ยวเฮาไปเด็ดผักมาไว้ใส่เนาะ ເອົາພີ່น้อง เด็ดอันผักไซ ยอดมะระขี้นกหั้นแหละ ผักไซคืออะไรเหรอ ผักไซคือผักที่เกิดอยู่ดาวอังคาร <laughs> คือสิขมอำลำดีแท้เนาะพี่น้องเนาะ เอ้า อีกา กา กาอยู่ ย้านแต่เขาบ่ฮู้ว่าเป็นกาบ่นะ <laughs> พี่น้อง ใส่ข้าวคั่ว อ่อมใส่ข้าวคั่วมันจั่งหอมกว่าข้าวเบือ ข้าวเบือเฮ็ดให้เหนียว ข้าวคั่วเฮ็ดให้หอม แล้วกะบ่ได้อันเหนียวเท่าอันข้าวเบือ แต่สาวเพียวมักใส่ข้าวเบือ ข้าวคั่ว ข้าวเบือนะใส่แต่อันแกงหอยนะใส่อยู่ ถ้าอ่อมแนวอื่นบ่ใส่ <laughs> เอาปิดฝาไว้จักครู่ เดี๋ยวจั่งใส่ผัก ป๊าด หอมคักแท้เด้ มาพี่น้อง เดี๋ยวสาวเพียวสิใส่อันผักไซกับใบผักนางตู้เด้อ อันนี้รวมกันลงไป หมดเมี่ยงมันเมนูนี้ ใผบ่กินถือว่าพลาด <laughs> ถ้าเจ้าบ่กินก็สิบังคับให้เขา <laughs> มันแซ่บนะ อันเจ้าก็กินหนูอยู่ว่า หวาย ใหญ่ย้อนอันนี้แล้ว พ่อแม่หาเลี้ยงกัน ของป่าของดงนี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้มีอันเงินไปซื้อตลาดดอก สมัยแต่ก่อนสาวเพียวยังน้อยนะ กินของป่าของดงของธรรมชาติแบบนี้ล่ะ อันนี้แหละเลี้ยงในใหญ่มาก็ได้ อ่อมหนู อ่อมหนู ใส่ผักไซพี่น้องเอ้ย มาเด้อ นี่คือหนูนา อ่อมใส่ผักไซ ขมอำลำ บัดครึ้มบัดแดด เป็นแนวใดเนาะ อากาศ เป็นไข้เป็นหนาวแล้วแบบนี้ มาพี่น้อง ซิมดู <coughs> สຽງแฮ่งหายอีกเลย ย้านบ่สบายอีกเลย <laughs> มีจ่มให้ฝนฟ้าอากาศ ปาด แซ่บคัก บ่ขมปานใด บ่ขมกว่านี้ <laughs> ไปพี่น้อง ตักตัวเฮาบัดนี้ มาเด้อพี่น้อง ขมพอดีแซ่บ อ่อมใส่หน่อสาน จั่งเข้ากัน แซ่บคัก ถ้าหนูนากินอยู่ เป็นหนูเลี้ยงแบบ บ่กินเนาะ บ่กล้ากิน จักเป็นหยัง จักเขาเอาหยังให้มันกินหั้นนะ อันนั้นเฮาบ่ฮู้ แต่ก็มันโตใหญ่พร้อม เห็นแล้วย้าน ใหญ่กะด้อ <laughs> หนูเลี้ยง ถ้าหนูนาเนี่ยมันจะโตแบบพอดีหั้นนะ เฮาเคยกินพร้อมหนูนา <laughs> กินดีดอกแล้วบัดนี้ มาพี่น้อง ขมอำลำ พอดีแซ่บเลย มากินนำกันทุกผู้ทุกคนเลย สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สบายดี